สวัสดีครับผมตรวจผลหวยมาเลย์ประจำงวดวันที่สิบสองมิถุนายนก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยมาเลย์ทุกงวดนะครับ ผลหวยมาเลย์ประจำงวดวันที่สิบสองมิถุนายนครับเลขสามตัวบนออกศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ เจ็ด สาม เลขสองตัวล่างออกศูนย์ หก ศูนย์ หกฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยมาเลย์ประจำงวดวันที่สิบสองมิถุนายนครับเลขสามตัวบนออกศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ เจ็ด สาม เลขสองตัวล่างออกศูนย์ หก ศูนย์ หกฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยมาเลย์ประจำงวดวันที่สิบสองมิถุนายนครับเลขสามตัวบนออกศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ เจ็ด สาม เลขสองตัวล่างออกศูนย์ หก ศูนย์ หกฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยมาเลย์ประจำงวดวันที่สิบสองมิถุนายนครับเลขสามตัวบนออกศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ เจ็ด สาม เลขสองตัวล่างออกศูนย์ หก ศูนย์ หกฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยมาเลย์ประจำงวดวันที่สิบสองมิถุนายนครับเลขสามตัวบนออกศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ เจ็ด สาม